พูดไม่เป็น
อ้าวในพูดธรรมออกจากใจนี่
พูดไม่เป็น
พูดออกมาจากใจบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ให้เป็น ทานให้ธรรมะเป็นทานแก่โดยจิตวิญญาณทุกดวงที่มีไปแล้วในปัจจุบันในอนาคตเราตายไปแล้วก็ทิ้งสัจธรรมนี้ไว้ใน ไฟล์เสียงเนี่ย ทิ้งไว้ในโลกอืม อ้าวนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พูดเต็มที่
ไม่รู้จะพูดอะไรเจ้าค่ะ โยมไม่รู้จะพูดอะไรค่ะหลวงตา
พูดออกมาจากใจพูดธรรม ออกมาจากใจ
มันพูดไม่ได้ค่ะ หลวงตาใจมันไม่มีมันพูดไม่ได้
มันเป็นตัวในยังเหลือตัวยังเหลือตัวในสุด เป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาตัวตนอยู่ ไอ้ตัวในสุดเนี่ยก็คือความรู้ความเห็นเขาเข้าใจในธรรมก็ตอนนี้เข้าใจ รู้เห็นเข้าใจในธรรมละเอียดชัดเจนดีมากเลย แต่ไอ้ตัวที่รู้เห็นเข้าใจธรรมนั้นละเอียดชัดเจนเนี่ย มันกลับยึดถือเป็นตัวเราเป็นผู้รู้เห็นเข้าใจธรรมที่ละเอียดชัดเจน มันไม่เห็นว่า ผู้รู้ผู้เห็นเข้าใจธรรมเนี่ยมันก็เป็น สังขารปรุงแต่ง อาศัยสังขารปรุงแต่งหรือธรรมเนี่ย ธรรมที่เป็นธรรมที่ปรุงแต่งอันนี้คือธรรมที่เป็นสติสมาธิปัญญา เป็นธรรมที่เข้าใจธรรม สติสมาธิปัญญาที่เข้าใจธรรม ชัดเจนแจ่มแจ้ง สิ้นยึดปล่อยวาง เป็นอาศัยเป็นเพียงแค่ เป็นเรือ ข้ามทะเลทุกข์ ไปสู่พระนิพพาน แต่เรากลับยึดเรือลำเนี้ย ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา เราไม่เห็นว่าความรู้ความเห็นเขาเข้าใจความชัดเจนแจ่มแจ้งในธรรม ความรู้ละปล่อยวาง จะเรียกว่าสติสมาธิปัญญาเรียกว่าความรู้แจ้งแต่เป็นสติสมาธิปัญญาที่เป็นยังเป็นขันธ์อยู่ยังเป็นยังเป็นความปรุงแต่ง แต่เรากลับไปยึดเอาขันธ์ห้าเนี่ยที่เป็นสติสมาธิปัญญาของขันธ์ห้าเป็นความปรุงแต่งเนี่ย ความรู้แจ้งความเห็นความเห็นเข้าใจเนี่ย และสังขารที่ออกมามันปรุงขึ้นมาจากใจที่ไม่มีอะไรเนี่ยมันเป็นตัวเรา ยึดเป็นตัวเราเป็นเป็นตัวตนของเรา ว่าเราเป็นผู้รู้เห็นเข้าใจเราแจ่มแจ้งเราชัดเจนมากเลยเดี๋ยวนี้ และไอ้ตัวนี้มันจะเป็นที่เราไม่ทันก็คือ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกับที่ตัวเราเวลาเราเนี่ยมีความ กระทบแล้วบางอย่างอ่ะมันยังมีความไม่ได้อย่างใจอยู่ มันเป็นตัวเดียวกันนะ ไอ้ตัวที่รู้เห็นเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งในใจเรื่องธรรมเนี่ย พอเราไปยึดมันเป็นตัวเราเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเดียวกับที่ หงุดหงิด มีอาการหงุดหงิดมีอาการรำคาญ มีอาการฟุ้งๆอยู่ในใจ เนี่ยมันก็จะไอ้จะกลายเป็นตัวเดียวกัน เราพึงพอใจกับ สติสมาธิปัญญาพึงพอใจกับความรู้แจ้ง พอเรามีความพึงพอใจกับความรู้แจ้งความชัดเจนความแจ่มแจ้งในใจความชัดเจนในธรรมพอมีความพึงพอใจ ตอนนี้เวลากระทบมันก็มีความไม่ไม่พอใจ ไม่ได้อย่างใจมันกลายเป็นตัวเดียวกันแล้วเรายังยึดตัวนี้เป็นตัวเราต้องพอใจกลายเป็นตัวเราพอใจตัวเราไม่พอใจ ตัวเราได้อย่างใจตัวเราไม่ได้อย่างใจ ให้เห็นตัวนี้อีกที ยังเห็นเข้าไปไม่ไม่สุดไม่ละเอียดเข้าไปถึงความไม่มีอะไรมันไปติดแค่สังขารอยู่ เข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจค่ะ โยมก็เห็นอยู่เหมือนกันนะคะ
อันนี้ต้อง หลวงตาบอกแล้วเดี๋ยวต้องอย่าไปควานหามันนะ ถ้าพอหลวงตาบอกไปแล้ว
ค่ะ
<coughs> ถ้าเรายังไม่เห็นนะเราไปควานหามันมันจะมันจะกลายเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานตัวใหม่ที่อยากรู้อยากเห็นอยาก อยากเข้าใจอยากแจ่มแจ้งอยากปล่อยวางตัวที่หลวงตาบอกมันจะกลายเป็นอวิชชาตัณหาตัวอุปทานซ้อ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 น ทบไปเรื่อยๆทบหลังเราไปเรื่อยๆซ้อนซ้อนไปทำให้เราไม่เห็น
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ต้อง สังเกตอยู่เงียบๆไม่ใช่ว่ามีตัวเราเข้าไปสังเกตนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่คิดจะทำอะไรในใจไม่คิดจะทำอะไรเป็นอะไรไม่คิดก็ไปดิ้นรนค้นหาอะไร แต่เชื่อว่ามีอยู่จริงเดี๋ยวมันก็จะโผล่มาให้เห็นเอง
ค่ะ
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ
ว่าไง
ไม่มีอะไรสงสัย
มันต้องเห็นในหมอก๊อฟต้องเห็นในจิตใจ ความเป็นสังขารปรุงแต่ง ความคิด ความปรุงแต่งเป็นความกังวลลึกๆอยู่ในใจ ต้องเห็นว่าความคิดความปรุงแต่งที่เป็นความกังวลลึกๆอยู่ในใจเนี่ย ว่า หมอหมอก๊อฟก็ชัดเจนแจ่มแจ้งมากเลย เหมือนกับว่าขึ้นยอดเขาพระนิพพานเนี่ย หมอก๊อฟก็มาได้ฉิวเลยตอนนี้มาถึงจนถึงปลายยอดเขาแล้วเกือบถึงปลายยอดเขาแล้ว แต่พอจะถึงปลายยอดเขาอะมันเหมือนกับเป็นทางหักลงนิดนึงแล้วหมอก๊อฟก็ไม่ขึ้น ไม่กล้าที่จะขึ้นไปเหยียบปลายยอดเขาคือให้พ้นยอดเขาไป ไม่มีตัวตนไม่เหลือตัวตน ไม่เหลือผู้เดินทาง ไม่เหลืออะไร แต่มันจิตใจมันกังวลไม่กล้า จะพ้นจากส่วนที่ สูงสุดแล้วก็เลย บนยอดเขาไปคือความไม่มีอะไรไม่เหลืออะไรไม่ใช่มีตัวเราไปยืนอยู่บนยอดเขานะ กังวลอะไรล่ะกังวลว่า ถ้านิพพานเดี๋ยวนี้ สิ้นยึดเดี๋ยวนี้ เราจะอยู่อย่างไรครอบครัวจะเป็นอย่างไร เราจะต้องบวช บวชแล้วจะอยู่เป็นเป็นอยู่อย่างไงแล้วครอบครัวจะเป็นยังไง มันในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมันมีความปรุงแต่งความกลัวความวิตกกังวลอยู่ลึกๆโดยเราไม่เห็นว่ามันเป็นความปรุงแต่ง แต่เราเห็นว่ามันเป็นตัวเราเป็นตัวเขาจริงๆเป็นเราเป็นเขาจริงๆเป็นตัวตนเป็นตัวเราเป็นสามีเราเป็นลูกเราแต่ความจริงมันเป็นแค่ความคิดปรุงแต่ง ขึ้นมาในใจเลยกลายเป็นความกังวลอยู่ลึกๆเหมือนอยู่ในจิตใต้สำนึกลึกๆว่า เนี่ย เราจะทำยังไงถ้าเรานิพพานแล้วครอบครัวจะอยู่ยังไงเราจะอยู่ยังไง ครอบครัวจะอยู่ยังไง แล้วเรานิพพานแล้วเราจะอยู่อย่างนี้ได้ไหมหน้าที่การงาน เราก็ทำไม่ได้แล้วอยู่ยังไงแล้วมันกังวลไปหมดเรื่องในอนาคต แต่ความจริงไม่เห็นความคิดปรุงแต่งในปัจจุบัน ยึดถือเป็นตัวเรากับตัวเขา มันไม่เห็นว่ามันเป็นความคิดปรุงแต่งแต่เป็นตัวเราตัวเขายึดเป็นตัวเป็นตนจริงๆเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะหลวงตา ก็เห็นเห็นความคิดนี้อยู่แล้วก็พอหลวงตาพูดปุ๊บก็ เข้าใจว่าเออมันตอนนั้นน่ะมันมีตัวเราอะกระโดดเข้าไปเป็นตัวนั้นจริงๆคือมันไม่ได้เห็นคือมันไม่ได้ทันความคิดตรงเนี้ยว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวปรุงแต่งเหมือนกับตัวอื่นๆมันก็เลยมีตัวเราอะกระโดดเข้าไป แบบกังวลจริงๆอะไรเงี้ยค่ะหลวงตา ค่ะ
ต้องเห็นว่า ความเป็นตัวเราตัวเขาแล้วความกังวลเรื่องที่พูดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นแค่ความคิดปรุงแต่งในปัจจุบันขณะเนี่ยมันปรุงแต่งขึ้นมาในปัจจุบันขณะนี้เลยแต่มันกังวลปรุงแต่งกังวลไปในอนาคตอย่างนี้เราก็จะหลงอนาคต
นะคะ
ไม่เป็นปัจจุบันขณะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
จะโดนความคิดตัวเองหลอกเนาะ
เจ้าค่ะ
เป็นหมดนะเนี่ย หญิงก็ชัดเจนมากเลยยิ่งกว่าเป็นมากกว่าหมอกอบอีกหญิงอะ เป็นมากเลย มันกังวล หญิงก็เป็นมากกดทึบไว้เลยหญิงอะ เป็นมาก รู้แจ้งธรรมเลยไปไม่ได้เลยตันหญิง หมอกอบไม่ไม่ถึงกับเป็นอย่างหญิงหมอหมอกอบมันมันมันมองช่องทาง ชัดเจนมากเนี่ยมองช่องทางชัดมรรคผลนิพพานเนี่ยมันชัดเจนมากหมอกอบ แทบจะชัดเจนในธรรมหมดแล้ว เพียงแต่ว่า ไม่ไม่รู้เท่าทันสังขารในใจตนที่ปริ ที่เขาเรียกอะไรวิตก ปริวิตกกังวล
เจ้าค่ะ
อนาคตที่จะเกิดขึ้นที่จะเป็นไป เลยทำเลยหลงสังขารยึดถือเป็นตัวเราตัวเขาจริงๆเลยไม่เห็นว่าในทุกปัจจุบันขณะว่ามันมีแต่สังขาร ปรุงแต่ง กับ ความไม่มีอะไรปรุงแต่งไม่เกิดไม่ดับเรียกว่าวิสังขาร สังขารธรรมชาติมีแค่สองอย่างคือสังขาร เกิดที่เกิดที่เกิดมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับไปในความไม่มีอะไรที่เรียกว่าวิสังขาร ทุกปัจจุบันขณะมีแค่สองอย่าง ไม่มีไม่มีสามอย่างสี่อย่างไม่มีตัวเราอีกเกินมาเกินสองอย่าง ไม่มีว่า มีตัวเราคอยมองดูสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับมีตัวเราอีกอันอีกหนึ่ง ไอ้ตัวเราที่มองดูเห็นสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับไอ้ตัวเราก็เป็นสังขารที่เกิดดับ ไอ้ตัวเราที่มองมองดูแล้วตัวเราที่มองดูด้วยความรู้ความเห็นก็เข้าใจก็เป็นสังขารเกิดดับนะ ไอ้ตัวเราเนี่ยที่ที่รู้เห็นว่าอะไรเป็นอะไรในธรรมเนี่ยอะไรเป็นโลกอะไรเป็นธรรมอะไรเป็นสังขารอะไรเป็นความไม่สังขาร แล้วตัวเราก็มองดูรู้เห็นสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับของใจ สังขารทั้งหมดเกิดที่ใจดับไปที่ใจใจเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับแต่สังขารเกิดที่ใจดับที่ใจ แต่นี้ อย่างหมอก๊อฟนี่ก็แทบจะไม่มีตัวดูแล้ว ไม่มีตัวที่ไปดูไปดูสังขารเกิดดับในใจ แต่หมอก๊อฟก็รู้มันจากใจว่าสังขารมันเกิดที่ใจและดับที่ใจที่ไม่สังขาร ที่เป็นวิสังขารหรือเป็นสุญญตาเป็นความไม่ปรากฏอะไร แต่ยิ่งหมอก๊อฟเนี่ยกลับยิ่งรู้เห็นสัจธรรมความจริง มากขึ้นเท่าไหร่ความวิตกกังวล เรื่องอนาคต มันก็จะละเอียดนอนเนื่องตึกๆละเอียดมากนะ ว่าถ้านิพพานแล้วเดี๋ยวนี้จะอยู่อย่างไงจะเป็นอย่างไงจะทำงานก็ไม่ได้ กังวลเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นหมอฟัน มีชื่อเสียงอยู่ ตอนนี้มันก็เลยกังวลไปหมดทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตหน้าที่การงาน ความจริงไม่มีอะไรหรอกเราก็เห็นแค่สังขารมันมันเกิดที่ใจดับที่ใจมันไม่มีใครไม่มีอดีตปัจจุบันอนาคตไม่มีตัวเราอ่ะ ไม่มีตัวเขาไม่มีใครอะไรงานก็ทำไป ครอบครัวก็อยู่อยู่ไป แต่ มันทุกปัจจุบันขณะ ก็มีแต่สังขารเกิดที่ใจที่ไม่มีอะไรแล้วก็ดับไปในใจที่ไม่มีอะไร สังขารเกิดเกิดที่ใจดับไปในใจไม่มีอะไรความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จะสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองกุศลอกุศล มันไม่ได้ไปเกิดที่ท้องฟ้าหรือใต้ดินหรอกก็เกิดที่ใจดับที่ใจนี่แหละ แต่ใจมันไม่ปรากฏอะไรเลยไงไม่ปรากฏตัวจิตตัวใจไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีรูปพรรณฐานอะไร สังขารก็เกิดที่ใจดับที่ใจ เราจะรู้แจ้ง ในสัจธรรมความจริงหรือไม่รู้แจ้งในสัจธรรมความจริงสังขารก็เกิดที่ใจดับที่ใจไม่มีหรอกสังขารไปเกิดบนท้องฟ้าใต้ดินน่ะ เราจะรู้แจ้งสัจธรรมความจริงไม่รู้แจ้งสัจธรรมความจริง สังขารก็เกิดที่ใจดับที่ใจไม่ไปเกิดที่ท้องฟ้าหรือใต้ดินหรอกเกิดที่ใจดับที่ใจ แต่พอไม่รู้แจ้งอ่ะมันกลายเป็นว่ามันมีเกินเกินกว่าสองอย่างเกินกว่าสังขารกับวิสังขาร ธรรมชาติภายนอกร่างกายเราภายธรรมชาติภายในร่างกายจิตใจเรามีแต่สังขารกับวิสังขาร ธรรมชาติภายนอกวิสังขารก็ คือความว่างเปล่าของจักรวาล ในความว่างเปล่าของจักรวาลเนี่ยมันมีอยู่สองธาตุรวมกันคือธาตุอากาศ กับธาตุรู้ธรรมชาติรู้ธาตุรู้ที่ไม่ปรากฏรูปลักษณ์ไม่ปรากฏอะไรเลย ไปรวมอยู่กับความว่าง ของธรรมชาติของจักรวาลและในความว่างธรรมชาติจักรวาลจะมีสองธาตุ เอ มีธาตุรู้กับธาตุอากาศที่เป็นความว่างแต่เนื่องจากมันเป็นความว่าง เป็นธาตุรู้ที่ไม่ปรากฏอะไรไปรวมกับความว่าง มันเลยไปแทรกซึมอยู่ได้ในทุกที่ แทรกซึมอยู่ในดินน้ำลมไฟแทรกซึมอยู่ในอากาศแทรกซึมอยู่ในใบไม้ใน ใน แสงแดดในลมในอากาศในน้ำในแผ่นดินใน ทุกชนิดในร่างกายในจิตใจของทุกสรรพสัตว์เพราะว่าที่ใดมีสังขารเนี่ยที่นั่นจะต้องมีช่องว่างเพราะว่าสังขารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังขารรูปสังขารนามหรือสังขารสสารสังขารพลังงาน โมเลกุลของโมเลกุลแต่ละโมเลกุลของของ ของ สสารและพลังงานเนี่ยที่มาเกาะกันเนี่ย โมเลกุลสามลูกมาเกาะกันจะมีช่องว่างหนึ่งช่องว่างโมเลกุลสามลูกมาเกาะกัน มันก็จะเป็นหนึ่งช่องว่าง ทีนี้เมื่อใดมีช่องว่างมันก็มีอากาศและมีธาตุรู้อยู่ไปแทรกอยู่ได้หมดเลยดังนั้น ธาตุรู้แท้ๆเนี่ยธาตุรู้ที่ที่ไม่ไม่มีตัวตนไม่มีเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่ปรากฏอะไร ที่มันรวมกับอากาศธาตุเลยแทรกซึมมาธาตุรู้อยู่ในทุก ทุกสรรพสัตว์อยู่ในดินน้ำลมไฟอยู่ในอากาศอยู่ในแสงแดดอยู่ในธรรมชาติอยู่ในความว่าง ดังนั้น ในธรรมชาติมันจึงจะจึงมีความไม่เกิดไม่ดับคือธาตุรู้รวมกับอากาศธาตุแล้วก็สังขาร สังขารที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศในในความว่างของอากาศ สังขารโลกสังขารดวงอาทิตย์สังขารดวงจันทร์สังขารดวงดาวทุกชนิด สังขารเครื่องบิน สังขารลูกอุกกาบาตสังขารดาวเทียมจานดาวสังขารดาวเทียมที่บินอยู่บนท้องฟ้า อันนี้เป็นสังขารที่ไม่มีชีวิต แต่มันก็ล่องลอยอยู่ใน ธาตุรู้กับ อากาศธาตุที่เป็นความว่างที่รวมกัน ไอ้พวกที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยที่ไม่มีวิญญาณครองเนี่ยสังขารไม่มีวิญญาณครองตั้งแต่โลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ วัตถุทุกชนิดที่มันอยู่ในอากาศอยู่ในอวกาศเนี่ยมันเป็นของที่เกิดขึ้นที่หลัง ของความว่างของอวกาศที่ไม่เกิดไม่ดับ แล้วก็มันก็มีอายุทั้งหมดมีล้วนมีอายุหมดตั้งแต่โลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ทุกชนิดมีอายุหมด มีกาลเวลา แล้วก็สังขารที่มีวิญญาณครองได้แก่สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ที่อยู่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกทั้งสาม โลกมนุษย์โลกโลกนรก โลกโลกสวรรค์หรือโลกอบาย แล้วก็โลกมนุษย์โลกสวรรค์ พวกนี้วิญญาณพวกนี้ก็มีอายุไขมีอายุไขมีกาลเวลามีการเกิดดับ เพราะฉะนั้นทั้งภายนอกร่างกายและ ร่างกายรวมทั้งร่างกายเราแล้วก็จิตใจ เวทนาทั้งรูปแล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นธรรมชาติที่เกิดดับหมดเป็นธรรมชาติที่ไม่เที่ยงเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ มีแค่สองอย่างนะ ธรรมชาติมีแค่สองอย่างคือธรรมชาติเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับธรรมชาติเกิดดับเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรที่ไม่เกิดไม่ดับแล้วก็ดับหายไปในความ ไม่เกิดไม่ดับไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งเกิดดับเนี่ยคือสังขารทั้งหมดที่เรียกว่าสังขารเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไร ไม่มีตัวเราเนี่ย เกินกว่ามาเป็นสาม หนึ่งสังขารเกิดดับ กับสองวิสังขารไม่เกิดไม่ดับ เป็นที่รองรับความเกิดดับของสังขาร ธรรมชาติมีแค่นี้ไม่มีสามมีตัวเราเกินเหมือนกัน แล้วมาคอยดูสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับ อันเนี้ย มันจะไม่เห็นว่าตัวเราเป็นสังขารเกิดดับ แท้จริงอะความรู้สึกเป็นตัวเรา ตัวเขาตัวเราตัวเขาที่เรากังวล ว่าเรานิพพานตอนนี้เราจะทำยังไงเราจะอยู่อย่างไงครอบครัวเขา ลูกกับสามีจะอยู่อย่างไร เราเป็นหมอฟันมีชื่อเสียงอยู่แล้วเราจะทำยังไงเราก็ทำงานไม่ได้เราก็กังวลเรื่องงานการอะไรเงี้ย มันไม่เกี่ยวหรอกเราจะเป็นอวิชชาจะรู้แจ้งหรือไม่รู้แจ้งสังขารมันก็เกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับอยู่นี่แน่ แต่เพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันมีสังขารธรรมชาติมีแค่สังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับ มันเลยเรียกว่าไม่รู้เลยเรียกว่าอวิชชา แต่รู้ซะแล้วว่าโอ้ธรรมชาติทุกปัจจุบันขณะเราจะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ แต่เมื่อความไม่รู้ซะแล้วมันก็เลยไม่รู้ว่ามีธรรมชาติมีแค่สังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับแต่เวลารู้ซะแล้วมันก็รู้แค่สังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับมันก็ รู้อะไรก็รู้ธรรมชาติมีแต่สังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ เวลาเราไม่รู้ไม่รู้ก็คือสังขารมันยังเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับแต่เราไม่รู้ไงแต่ไม่แต่ไม่รู้ เนี่ยมันก็แค่รู้กับไม่รู้พอไม่รู้มันก็เลยเป็นอวิชชา พอรู้เสร็จแล้วก็รู้ความจริงเสร็จแล้วมันก็โอ้ธรรมชาติก็มีแค่ทุกปัจจุบันขณะมีแต่ สังขารเกิดที่ใจและดับที่ใจเกิดที่ใจและดับที่ใจใจมันก็เลยเป็นความไม่เกิดไม่ดับมันก็เลยไม่มีตัวตนไปยึดถืออะไรให้เป็นทุกข์และก็ไม่มีตัวตนไปเวียนว่ายตายเกิดอีก มันก็จะสิ้นกิเลสพ้นทุกข์แล้วก็สิ้นการเวียนว่ายตายเกิดภาษาสมมติเรียกว่านิพพานในปัจจุบันไม่ใช่ว่ามันจะไปเป็นอะไรหรอก
ไม่
คือมันเป็นความรู้แจ้งขึ้นมากับความความโง่กับความฉลาดแค่นั้นแหละ
กราบขอโอกาสค่ะเมื่อกี้ตอนหลวงตาพูดอะก็จะเห็นว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเราก็หลงไปแบบเหมือนมีตัวเข้าไปร่วมปรุงแต่งกับสังขารคิดว่าตัวนั้นเป็นเราจริงๆแล้วพอหลวงตาพูดปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราต้องมาคอยเห็นว่าไอ้ตัวที่กระโดดเข้าไปปรุงแต่งก็ต้องพยายามไม่ห้ามห้ามไม่ให้มันปรุงแต่งมันก็เลยเหมือนหลงไปอีกข้างนึงแต่ตอนนี้มันก็คือเหมือนกับว่าไม่ว่า จะมีความกังวลเกิดขึ้นมันก็เป็นสิ่งปรุงแต่งมีตัวเรากระโดดเข้าไปร่วมมันก็เป็นสิ่งปรุงแต่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือมันก็มีแค่ความปรุงแต่งกับความไม่ปรุงแต่งแค่นั้น
ใช่แล้วก็ความปรุงแต่งมันก็เกิดดับอยู่ในความไม่ปรุงแต่งนี่แหละ
เจ้าค่ะ
ก็เรียกว่าสมมติเรียกว่าใจ หรือจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์ก็อันเดียวกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือบริสุทธิ์หมายถึงว่าไม่ใช่เราไปไปขัดสีฉวีวรรณให้มันให้มันสะอาดบริสุทธิ์นะคือมันเป็นธรรมชาติที่มันมันไม่เกิดไม่ดับ
ค่ะ
ไอ้ส่วนที่มันเกิดดับหรือเรียกว่าไม่บริสุทธิ์เนี่ย รวมทั้ง ปฏิจจสมุปบาททุกตัวตั้งแต่อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามะรูปังนามรูปสฬายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติในสิบสองตัวในปฏิจจสมุปบาทเป็นสังขารเกิดดับ แล้วก็สังขารในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่เป็นปฏิจจสมุปบาท ก็เป็นสิ่งเกิดดับ
เจ้าค่ะ
สังขารในปฏิจจสมุปบาทสังขารที่เป็นกิเลสก็เป็นสิ่งเกิดดับในธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ สังขาร ในขันธ์ห้า ที่สิ้นอวิชชาแล้ว มันก็เป็นสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับเหมือนกัน แต่มันต่างกันตรงที่ว่า มัน รู้แจ้งหรือยังอ่ะรู้แจ้งหายโง่หรือยัง มีตัวเราเกินธรรมชาติมากลายเป็น ไม่ใช่มีแค่สังขารกับวิสังขารไม่เกิดไม่ดับแต่มีตัวเราอีกอันหนึ่งเกินเกินกว่าสังขารและวิสังขารโดยมีตัวเราออกมาทนโทษอยู่ เป็นยืนคงที่อยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นความไม่รู้จริงอันนี้เป็นอวิชชา
เพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนที่มันมีตัวเราเนี่ยไปยืนดูอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้ามันรู้ว่าไอ้ตัวที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เป็นแค่สังขารตัวหนึ่งมันก็ก็คือมีแค่รู้กับไม่รู้สองอย่างทุกขณะใช่ไหมคะหลวงตา
เออก็คือรู้ว่าไอ้ตัวเราที่ออกมายืนข้างนอกที่ที่เป็นส่วนเกินของสังขารกับสังขารแท้จริงก็คือสังขารมันก็ไปรวมพวกเดียวกับสังขารแล้วไม่ยึดว่าเป็นตัวตนจริงๆไม่ยึดว่าเป็นตัวเราตัวเขาจริงๆมันก็นิพพานเลย
ค่ะ
พอมันสิ้นตัวตนมันก็เลยสิ้นผู้ยึดไงพอสิ้นผู้ยึดมันก็เลยสิ้นกิเลสมันก็เลยไม่มีผู้ทุกข์ก็เลยนิพพานไป นิพพานไม่ได้มีตัวเราไปนิพพานคือความพ้นทุกข์ไม่มีผู้ยึดได้เป็นทุกข์ในภาษาสมมติเรียกว่านิพพานไม่ใช่ว่ามีสภาวะนิพพานแล้วมีตัวเราถึงนิพพาน
ก็ทุกขณะก็คือมีแค่สังขารไม่ได้มีตัวเราถึงจะมีตัวเรามันก็เป็นสังขารเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะก็มีมีแค่นี้เลย
ใช่
เจ้าค่ะ ผู้รู้แจ้งก็เป็นสังขาร คือ ไม่มีอะไรเลย เจ้าค่ะ
สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรไม่มีอะไรก็เพราะว่าพอสิ้นอายุขัยสิ้นยึดไปแล้ว สิ้นหลงไปแล้ว พอสิ้นอายุขัยอ่ะสังขารทั้งหมดก็ดับหมดเหลือแต่ ไม่วิสังขารหรือความไม่สังขาร จะเรียกเรียกภาษาเรียกสมมติชื่อก็ไม่เรียกก็ได้คือธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับที่เป็นความรู้ไปรวมกับความว่างของจักรวาล แล้วก็เป็นความรู้อยู่ในธรรมชาติทั้งหมดในดินน้ำลมไฟในอากาศธาตุอยู่ในคนสัตว์สิ่งของอยู่ในสรรพสัตว์ทั้งหมด เพราะในคนสัตว์สิ่งของในสรรพสัตว์ ในในในสสารในพลังงานมีความว่างมีช่องว่างหมดมันก็เลย ธาตุรู้กับความว่างเลยเข้าไปแทรกซึมอยู่ได้ในทุกที่
เจ้าค่ะ
เหลือแต่ธาตุรู้กับความว่าง รวมกับความว่าง แค่นั้นเอง แต่ตัวตนไม่มีตัวเราไม่มี แต่ความจริงอ่ะไอ้ตัวตนความสิ้นความยึดถือเป็นตัวเป็นตนมันสิ้นไปตั้งแต่ก่อนขันธ์ห้าจะดับแล้ว มันเหลือแต่ขันธ์ห้ายังต้องทำงานอยู่ ดังนั้นเวลา มันสิ้นยึดเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ย มันก็ ขันธ์ห้ายังไม่ดับก็เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานครั้งหนึ่งแล้วเรียกว่านิพพานครั้งแล้ว แต่มันยังเหลือไอ้ขันธ์ห้าที่ยังต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องมันเป็นกรรมเก่าที่เกิดมาตอนจากอวิชชาก่อนนั้น ก่อนที่จะมาเกิด เมื่อแล้วก็พอมาเกิดแล้วตอนหลังก็มา มารู้แจ้งไปแล้ว นิพพานแล้วแต่นิพพานแล้วแต่ขันธ์ห้ายังมีอยู่เพราะมันของเก่ามาเกิดนะ เป็นอวิชชาเก่าพามาเกิด ก็ต้องรอให้ขันธ์ห้าเนี่ยแก่เจ็บตายทุกทรมานไปก่อน เพราะรับกรรมไปกับความแก่เจ็บเจ็บตายทุกทรมานแต่ใจท่านที่ยึดให้เป็นทุกข์แล้ว พอพอขันธ์ห้าดับไอ้ตัวแรกนี่มันนิพพานเสาไปสานิพพานนี่มันดับกิเลสและความทุกข์ แต่ขันธ์ห้ายังเป็นทุกข์อยู่ แล้วพอ ขันธ์ห้าดับ หมดแล้วตอนนี้ไม่เหลือความทุกข์ทางกายด้วย ก็เลยเป็นอนุปาทิเสสนิพพานอนุน้อยน้อยคือเศษเศษของกรรมที่เหลือเศษของทุกข์ที่เหลือคือทุกข์กับร่างกายแต่ทุกข์ใจไม่มีแล้ว
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
สาธุ